ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนทั่วไปที่ไม่ได้ออกกำลังกายก็ควรจะมาตรวจค่าฮอร์โมนนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบการเผาผลาญเรื่องของเพศ เรื่องของการออกกำลังกาย อารมณ์ ความเครียด ตอนนี้ใจอยู่ที่ V Precision Clinic นะคะเพื่อมารับผลตรวจเจ้าตัวโปรแกรม Hormone Profile นะฮะตรวจไปไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งรู้ผลเร็วมากๆ ขอบอกเลยว่าประทับใจมากๆ คุณหมอให้รายละเอียดแน่นมาก ตอนแรกก็แอบตื่นเต้นนะว่าแบบเฮ้ยเราจะเจอแบบความเสี่ยงอะไรหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าผลที่ออกมาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดีมากๆฮะตอนนี้ และนี่ก็คือรายละเอียดของโปรแกรมนะฮะซึ่งขอบอกเลยว่าตรวจได้ทั้งผู้ชาย ตรวจได้ทั้งผู้หญิง หรือไม่ว่าจะเป็นเพศทางเลือก ก็สามารถเข้ามาตรวจโปรแกรม Hormone Profile แบบใจได้เลยนะฮะ และตอนนี้ที่ V Precision Clinic นะฮะมีโปรโมชั่นตัวโปรแกรม Hormone Profile ตัวนี้คุ้มมากๆ ราคาเพียง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากราคาเต็ม สองหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มสุดๆ ใครที่สนใจนะฮะก็อยากให้มาตรวจกันนะฮะที่ V Precision Clinic นะฮะ อาคาร V Plaza ชั้น เก้า ติดถนนวิภาวดีครับ